ไหนดูดิดูดิ โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เป็นไรลูกเป็นไร โอ้ย คนมึน ตีนมึนนะตีนซ่า อ๋อเหน็บกิน โอ้ยเหน็บกินตีน มาพ่อจับให้พ่อบีบให้บีบให้ โอ้ นั่งนานไปโทษโทษลูก โอ้ยเหน็บกินทางเหน็บกินขา เนาะอุ่นเหน็บกินขาไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วป่ะ มาถึงแล้วถึงแล้ว ไหนไหนไหนยกขามานี่มาพ่อบีบให้บีบให้ จุ๊บจุ๊บหายหายหายแล้วเพียง เออ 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 โอ้ โอ้เด็กก็กินเหมือนกันเนาะเหน็บนี่เนาะ เพียงลูก โอมอ่ะเพียงหายหายหาย หายแล้วหายแล้วหายแล้วอ่ะอ่ะหายแล้ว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 โอ้ย
อยู่กับคนที่ทำให้มีพลัง ยิ่งมั่นใจ
อ่ะหายยังหายยังหายยังหายแล้วอ่ะกุ๊กกุ๊กกุ๊กมาดูดูดูเร็วเร็วหายแล้วอ่ะไป โอเคนะ มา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 กับพ่อมา อึบมาเดินมา เดินมาลูกเดินมาลูกเดินมา เดินได้ไหมเนี่ยเดินได้ไหมเนี่ย โอ้เดินไม่ได้เดินไม่ได้